ลมเอ่ยพัดผ่านความลับในเงา เสียงนั้นเบาๆแต่ชวนให้หวั่นเรื่องจริงหรือฝันในค่ำคืนอันเงียบงันลมรำเพยพาสู่ห้วงแห่งความลี้ลับ
เนื้อเรื่องและตัวละครถูกสมมุติขึ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดตอนใหม่ลมรำเพย Channel
ลมเย็นของค่ำคืนฤดูฝนพัดผ่านยอดไม้สูงท้องฟ้าถูกบดบังด้วยเมฆครึ้มเสียงจิ้งหรีด และกบร้องประสานกันในความมืดธนาเดินทางกลับมายังบ้านเกิดที่เขาเคยทิ้งไว้บ้านไม้หลังเก่า ตั้งอยู่ริมคลองสายเล็กสายน้ำที่เคยใสสะอาดบัดนี้ขุ่นมัวด้วยเศษใบไม้และคราบตะกอน เขายืนอยู่ที่หน้าบ้านเหลือบมองไปยังคลองที่ทอดยาวกลิ่นชื้นของดินและน้ำลอยมาแต่จมูกบ้าน หลังนี้เคยเป็นที่ที่เขาเติบโตเต็มไปด้วยความทรงจำที่เขาเลือกจะลืม และมันคือที่ที่เรื่องราวเลวร้ายของเขาเริ่มต้น ธนาเปิดประตูไม้เก่าที่ส่งเสียงเอียดอาดเข้ามาในตัวบ้านภายในบ้านเงียบสงัดฝุ่นจับหนาแน่นบนเฟอร์นิเจอร์เขามองไปรอบๆก่อน จะโยนกระเป๋าลงบนโต๊ะไม้กลางห้องเขาถอนหายใจยาวหัวใจเต้นแผ่ว ในจังหวะที่ผ่อนคลายความเหนื่อยล้าจากการเดินทางค่อยๆทำให้เขารู้สึกหนักเปลือกตา ค่ำคืนนั้นฝนเริ่มโปรยปรายเป็นสายบรรยากาศรอบบ้านอึมครึมมากขึ้นสายน้ำในคลองสะท้อนแสงจากฟ้าแลบ เป็นประกายวูบวาบธนาเปิดหน้าต่างออกสูดอากาศแต่ทันทีที่เขาเงยหน้ามองออกไปในความมืดเบื้องหน้าเสียงสะอื้นเบาๆก็ดังขึ้น เขาขมวดคิ้วเสียงนั้นแผ่วราวกับมาจากที่ไกลแต่ฟังดูคุ้นเคยธนาชะโงกหน้าออกไปมองคลองสายน้ำไหลเอื่อยเงาไม้สะท้อนในผืนน้ำขณะเดียวกันเสียงสะอื้น เริ่มชัดเจนขึ้น มันดังมาจากปลายคลองใกล้กับพงหญ้ารกร้าง ลมหายใจของเขาชะงักความรู้สึกหนาวเย็นแผ่ซ่านขึ้นมาจากเท้าจนถึงต้นคอธนาเบือนหน้ากลับไปแต่ภาพ ในกระจกหน้าต่างสะท้อนเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ริมคลองชุดเธอเปื้อนคราบสีคล้ำผมยาวเรื่อยปกคลุมใบหน้าที่เขามองเห็นไม่ชัด ธนารีบหลับตาบอกตัวเองว่าเป็นเพียงภาพลวงตาเขาฝืนเดินกลับไปที่เตียงเสียงฝน ที่กระทบหลังคาทำให้ใจเขาเต้นแรงขึ้น ขณะที่เสียงสะอื้นค่อยๆหายไป ค่ำคืนนั้นเขาฝันร้ายภาพพิมพ์อดีตคนรักของเขาปรากฏในความมืดเธอนั่งร้องไห้อยู่บนพื้นเปื้อนเลือดเธอเงยหน้าขึ้นมามองเขาด้วยดวงตาที่ไร้ชีวิตเสียงอู้อี้ดังขึ้นในความฝัน
ช่วยลูกฉันด้วย
ธนาสะดุ้งตื่นหยาดเหงื่อไหลอาบแผ่นหลังลมหายใจหอบที่เขาเหลือบมองนาฬิกาข้างเตียง พบว่ามันหยุดเดินที่เวลาเที่ยงคืน ตรงความเงียบกลับมาครอบงำอีกครั้ง แต่ในหัวใจเขากลับไม่สงบเหมือนเดิม ริมคลองนั้นยังคงเงียบงัน แสงจันทร์ลางๆสาดลงบนเงาน้ำ แต่เงาผู้หญิงที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ไม่มีอีกแล้ว หรือบางทีเธอไม่เคยจากไปเลยตั้งแต่แรก เสียงนกร้องเรียกยามเช้าปลุกธนาให้ลืมตาขึ้น แสงแดดอ่อนๆส่องลอดหน้าต่างเข้ามาแต่แทนที่จะรู้สึกสดชื่น เขากลับรู้สึกเหมือนแบกน้ำหนักอะไรบางอย่างไว้บนบ่า ธนาเดินออกไปยังระเบียงหน้าบ้าน เสียงน้ำในคลองที่ไหลเอื่อยยังคงเป็นจังหวะเดิม แต่สายตาของเขากลับจับจ้องไปยังปลายคลองโดยไม่รู้ตัว พงหญ้ารกร้างที่เขาเห็นเมื่อคืนยังคงเงียบงันราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ลึกๆในใจเขาเหมือนมีบางอย่างเตือนให้ระวัง หลังอาหารเช้าเขาตัดสินใจเดินสำรวจรอบๆบ้าน การกลับมาที่นี่ทำให้เขารู้สึกถึงความเงียบที่เกินจริง มันไม่ใช่ความเงียบที่สงบแต่เป็นความเงียบที่เหมือนถูกเฝ้ามอง ธนาเดินเลียบคลองสายตาของเขากวาดมองไปตามพงหญ้าริมทาง น้ำในคลองสะท้อนเงาของต้นไม้เหมือนมีกลีบดอกไม้อะไรบางอย่างลอยปะปนอยู่ เขาย่อตัวลงเพ่งมองดูกลีบดอกไม้นั้นแล้วหัวใจเขาก็แทบหยุดเต้น มันไม่ใช่ดอกไม้แต่เป็นเศษผ้าขาวเปื้อนคราบเลือดลอยปะปนในน้ำ ผืนผ้าดูเก่าจนเส้นใยหลุดลุ่ยเขาก้าวถอยหลังไปด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ แล้วสิ่งที่น่ากลัวกว่าก็เกิดขึ้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากพงหญ้าด้านหลัง ธนาหันขวับไปมองไม่มีใครอยู่ที่นั่นแต่ลมหายใจของเขากลับติดขัดเหมือนถูกจ้องมองร่างกายเย็นวาบลงไปถึงปลายเท้าเสียงฝีเท้าหายไปแต่ความรู้สึกหนักอึ้งกลับไม่หายตาม
ยังจำฉันได้ไหม
เสียงผู้หญิงแผ่วเบาดังมาจากด้านหลังน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความเศร้าปนแค้น ธนารีบหันกลับไปแต่รอบตัวเขามีเพียงต้นไม้กับพงหญ้า ไม่มีร่างใครอยู่ตรงนั้นเลยเขากำหมัดแน่น บอกตัวเองว่านี่อาจเป็นแค่ผลจากฝันร้ายเมื่อคืน แต่เมื่อเขาก้มลงมองน้ำในคลองอีกครั้ง เงาสะท้อนของตัวเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เงาของผู้หญิงในชุดขาวยาวเปื้อนเลือดปรากฏข้างๆ ดวงตาไร้ชีวิตจ้องเขาผ่านผิวน้ำ ธนาหลับตาปี ร่างกายแข็งค้าง ใจเขาเต้นระรัวในอก
ไม่จริง ไม่จริง
เขาพูดกับตัวเองเบาๆก่อนจะลืมตาขึ้นอีกครั้งแต่เงานั้นหายไปแล้ว เขารีบก้าวเท้าออกจากคลองวิ่งกลับไปที่บ้านเหมือนคนเสียสติ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกเมื่อกลับมาถึงเขาก็ปิดประตูแน่น ก่อนจะนั่งพิงกำแพงห้องหายใจหอบหนัก ความทรงจำในอดีตผุดขึ้นมาในหัวเขาจำได้ว่าเพียง คนรักในอดีตของเขา เคยร้องไห้และอ้อนวอนบางอย่างกับเขาในวันหนึ่งเขาเลือกจะไม่ฟัง และวันนี้เธอกลับมาแต่ไม่ใช่ในแบบที่เขาคาดคิด บรรยากาศรอบตัวดูอึดอัดขึ้นทุกที เสียงกบร้องยามเย็นที่เคยฟังดูปกติตอนนี้กลายเป็นเสียงที่ชวนให้จิตใจหดหู่ ฝนเริ่มโปรยปรายลงมาอีกครั้งธนาได้แต่นั่งกอดเขาอยู่ในความมืด รู้ดีว่าบางสิ่งกำลังตามหาเขาและมันคงไม่จบลงง่าย ฮ่าฮ่า สายฝนยามค่ำคืนยังคงโปรยลงมาไม่หยุด เสียงน้ำหยดดังแทรกความเงียบในบ้านร้างธนานั่งอยู่มุมห้องด้วยร่างกายสั่นเทา แสงไฟวับแวมจากหลอดไฟเก่าๆที่แทบจะดับลงทุกเมื่อเพิ่มความรู้สึกอึดอัดและน่ากลัว ลมพัดผ่านหน้าต่างที่แง้มอยู่น้อยๆ กลิ่นบางอย่างลอยมากระทบจมูกมันเป็นกลิ่นอับชื้น ผสมกับกลิ่นเน่าเหม็นจางๆคล้ายซากสิ่งมีชีวิตที่ถูกทิ้งให้ผุพัง ธนากลืนน้ำลายลงคอด้วยความยากลำบากสายตาของเขาเริ่มกวาดมองรอบๆห้องเหมือนกับกำลังหาต้นตอของกลิ่น เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นแผ่ซ่านเข้ามาในห้อง ทั้งที่ประตูและหน้าต่างยังปิดสนิทความเงียบรอบตัวดูเหมือนกำลังเปลี่ยนเป็นบางสิ่งที่มีชีวิต เสียงลมหายใจหนักๆดังขึ้นข้างๆหูของเขาเขาหันขวับไปแต่พบเพียงความว่างเปล่า
ออกไป
เสียงกระซิบแผ่วเบาลมหายใจร้อนเผาเหมือนเป่าอยู่ข้างต้นคอธนาลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วหัวใจเต้นกระหน่ำในอก
ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
เขาตะโกนออกไปเสียงของเขาสะท้อนกลับมาราวกับเย้ยหยันไม่มีใครตอบไม่มีอะไรขยับมีเพียงเสียงฝนที่ยังคงกระหน่ำลงบนหลังคาธนาเริ่มเดินไปที่หน้าต่างด้วยความระแวดระวังมองออกไปนอกบ้านเขาพยายามบอกตัวเองว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นเพียงภาพหลอนที่จิตใจสร้างขึ้นมาเอง แต่เมื่อเขามองผ่านหน้าต่างสิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ร่างผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ตรงลานหน้าบ้านเส้นผมยาวที่เปียกชุ่มน้ำฝนแนบไปกับใบหน้าซีดเผือดเธอยืนนิ่งจ้องมาที่เขาเงาร่างนั้นไม่ได้ขยับหรือแม้แต่กระพริบตาแต่ธนารู้สึกเหมือนดวงตาคู่นั้นกำลังส่งเสียงเรียกเขา เขาสะบัดหน้าหลับตาแน่นหวังว่าภาพที่เห็นจะหายไปแต่ทันทีที่ลืมตาภาพนั้นก็ยังอยู่เธอยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิมแต่คราวนี้ร่างของเธอเริ่มขยับช้าๆไปทางประตูหน้าบ้านธนาก้าวถอยหลังมือของเขาสั่นระริกเมื่อเสียงฝีเท้าของเธอเริ่มดังก้องขึ้นทุกทีเสียงน้ำหยดจากชายเสื้อเปียกน้ำฝนกระทบพื้นดังเป็นจังหวะ เขารู้ว่าประตูไม่ได้ล็อกแต่ก็ไม่มีความกล้าที่จะเดินไปขัดขวางมือเขาแตะไปที่เก้าอี้ไม้เก่าๆข้างตัวหวังว่ามันจะเป็นอาวุธป้องกันตัวได้ เสียงฝีเท้าหยุดลงตรงประตูหน้าบ้านความเงียบเข้าครอบงำทุกสิ่งก่อนจะตามมาด้วยเสียงเคาะประตูเบา
ธนา เปิดประตูให้ฉันหน่อย
เสียงแผ่วเบาของผู้หญิงดังขึ้นมันทั้งเศร้าและหวานล้ำธนาจับเก้าอี้แน่นจนมือสั่นเขารู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาควรทำแต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะเดินเข้าไปใกล้ประตู เหมือนบางอย่างกำลังบังคับให้เขาเคลื่อนไหว เมื่อมาถึงตรงหน้าประตูเขาหยุดยืนนิ่ง หายใจหอบหนักเหงื่อแตกพลั่ก มือของเขาแตะลูกบิดประตูด้วยความลังเล แต่ทันใดนั้นเสียงฝนหยุดตก และทุกอย่างกลับเข้าสู่ความเงียบสนิทธนาเอียงหูฟังแต่เสียงรอบข้างหายไปหมด เขาก้มมองผ่านช่องใต้ประตูหวังจะเห็นเงาของเธอที่ยืนอยู่ แต่สิ่งที่เขาเห็นคือพื้นเปียกน้ำและรอยเท้าที่นำเข้าไปในตัวบ้าน หัวใจเขาหยุดเต้นเขาไม่ได้ยินเสียงประตูเปิดแต่รอยเท้ากลับอยู่ด้านในของบ้านแล้วธนาแทบล้มลงเมื่อรอยเท้าเปียกชื้นนั้นปรากฏอยู่ภายในบ้าน มันชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงภาพหลอนลายรอยเท้าที่ชัดเจนบนพื้นไม้เก่าดูเหมือนจะมีชีวิต มันนำไปในความมืดของทางเดินเล็กๆที่ทอดลึกเข้าไปในตัวบ้าน เขาถอยหลังไปชนกับผนัง เสียงไม้เก่าลั่นเอียดอาดเหมือนตอบสนองต่อความหวาดกลัวของเขาเอง ความเงียบกลับมาครอบงำอีกครั้งธนาไม่กล้าขยับตัว แต่หัวใจเขาก็เต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมา ในความมืดมิดของบ้านเก่าเสียงหนึ่งดังขึ้น มันเป็นเสียงที่เบาและแหบพร่าเหมือนเสียงลมหายใจ
ตามมาธนา
เขาไม่สามารถละสายตาจากรอยเท้านั้นได้พวกมันค่อยๆเคลื่อนที่ต่อไปช้าๆลากร่องรอยน้ำฝนเปียกชื้นไปบนพื้นไม้ทุกย่างก้าวดูเหมือนจะเร่งเร้าให้เขาตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง
ไม่ นี่มันไม่จริงอะ
เขาพึมพำกับตัวเองเสียงของเขาสั่นเครือแต่คำพูดเหล่านั้นก็ไม่สามารถปลอบประโลมจิตใจที่แตกสลายของเขาได้ธนาหันไปทางประตูหน้าบ้านหวังจะหนีไปจากที่นี่แต่ขาทั้งสองของเขากลับไม่ขยับมันเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่และในวินาทีนั้นเขารู้สึกถึงความเย็นเยียบที่ไหลผ่านหลังคอ เงาสลัวสลัวในมุมห้องเริ่มเปลี่ยนรูปร่างเหมือนมีบางสิ่ง กำลังก่อตัวขึ้น ธนาหันขวับไปและเห็นสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงดวงตาสีแดงวาววับสองดวงลอยอยู่ในความมืดร่างนั้นสูงเก้งก้างใบหน้าซีดขาวเหมือนกระดาษแต่มันไม่ใช่สิ่งที่ดูเหมือนมนุษย์ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากสิ่งนั้นเสียงที่เหมือนกับการแค่ลมหายใจออกมาผสมกับเสียงครางต่ำ ธนาอ้าปากค้างอยากจะตะโกนแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา
ธนา
เขาหันไปช้าๆและพบว่าเธออยู่ที่นั่นร่างของหญิงสาว ในชุดสีขาวที่เปียกชื้นไปด้วยน้ำฝนเส้นผมยาวประบ่าของเธอยุ่งเหยิงแต่ใบหน้ากลับนิ่งสนิทราวกับไม่มีชีวิตเธอยืนอยู่กลางห้องสายตาจ้องตรงมาที่เขา
ทำไม ทำไมถึงหนี
ฉัน ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เธอยิ้มช้าๆแต่เป็นรอยยิ้มที่ปราศจากความอบอุ่นมันเต็มไปด้วยความเยาะเย้ย และความเศร้าหมองร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้เขาช้าๆแต่มั่นคง
เธอลืมฉันเหรอธนา
ธนากุมหัวของตัวเองรู้สึกเหมือนความทรงจำบางอย่างถูกฉีกกระชากออกมาเหตุการณ์ในอดีตที่เขาพยายามจะลืมความลับที่เขาเก็บซ่อนไว้และความผิดที่เขาไม่เคยยอมรับ ภาพในหัวเริ่มชัดขึ้นเสียงร้องไห้ของเธอในคืนที่ฝนตกหนักคำขอร้องให้เขาไม่ทำสิ่งที่เขาตัดสินใจทำเสียงสะอื้นที่ดังออกมาจากความเจ็บปวดของเธอทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาทิ่มแทงจิตใจเขาอีกครั้ง
ฉัน ขอโทษ
เขากระซิบน้ำตาเริ่มไหลออกมาจากดวงตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ แต่เธอกลับก้มหน้าลงและเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้งใบหน้าของเธอเปลี่ยนไปดวงตาข้างหนึ่งไหลออกมาเป็นเลือดสีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความแค้น เธอพูดก่อนที่แสงไฟในบ้านจะดับลงพร้อมกับเสียงหวีดร้องที่ดังขึ้นอย่างน่าสยดสยอง
มันสายไปแล้วธนา
ความมืดปกคลุมทั่วทั้งบ้านมีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของธนาที่ดังสะท้อนกับกำแพง เสียงนั้นสั่นเครือราวกับว่าความกลัวได้กลืนกินลมหายใจของเขาไปแล้ว เขากวาดสายตามองไปรอบๆหวังจะเห็นแสงไฟสักดวง หรือช่องทางหลบหนี แต่สิ่งที่เขาพบกลับเป็นเพียงเงาทมิฬที่คลืบคลานเข้ามาใกล้ทุกที มันเหมือนกำลังบีบเขาให้อึดอัดให้ไร้ทางออก ธนารวบรวมความกล้าเดินออกจากมุมที่เขาหลบอยู่ เสียงไม้ลั่นเอียดใต้ฝ่าเท้าของเขาทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น เขาพยายามมุ่งหน้าไปยังประตูแต่ไม่ว่าก้าวไปไกลเท่าไหร่ประตูดูเหมือนจะยิ่งห่างออกไป ลมหายใจเย็นเยียบบางอย่างแทรกผ่านต้นคอของเขามันไม่ได้มาจากลมธรรมดา แต่มันหนักอึ้งราวกับมีบางสิ่งที่ไม่อาจมองเห็นได้กำลังยืนอยู่ข้างหลังเขา เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันเหมือนจะมาจากทุกทิศทางในบ้าน เสียงเรียกที่แผ่วเบาแต่เจ็บลึกจนแทบทำให้เขาคลั่ง เขากัดฟันหันกลับไปเผชิญหน้ากับความมืดเบื้องหลัง แต่สิ่งที่เขาพบคือภาพใบหน้าของเธอใกล้จนแทบจะแนบชิดกับใบหน้าของเขา ร่างนั้นซีดขาวรอยยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่นและดวงตาที่เต็มไปด้วยเลือด ธนาเรียกร้องและถอยหลังอย่างรวดเร็วแต่สะดุดล้มลงกับพื้น ใบหน้าของเธอค่อยๆเอียงตามลงมาใกล้กับเขา เส้นผมที่ชุ่มไปด้วยน้ำฝนหยดลงบนหน้าเขา
เธอคิดว่าหนีได้จริงเหรอธนา
น้ำเสียงของเธอแหบพร่าแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เขาเอื้อมมือไปคว้าอะไรก็ตามที่อยู่ใกล้มือขวดแก้วเก่าๆบนพื้นเป็นสิ่งเดียวที่เขาพบเขาฟาดมันใส่ร่างของเธอ โดยไม่ลังเลแต่แทนที่เธอจะถอยออกไปเธอกลับยิ้ม และค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตา ธนาหอบหายใจหนักคิดว่าเขารอดพ้นจากเธอแล้ว แต่เมื่อเขาหันกลับไปยังประตูภาพที่เขาเห็นทำให้หัวใจหยุดเต้น เธอยืนอยู่ที่นั่นอีกครั้งตรงหน้าประตูราวกับว่าเธอไม่เคยหายไปใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความแค้นรอยเลือดไหลอาบจนหยดลงพื้น เขาถอยหลังจนชนกับกำแพงความหวังที่จะหนีออกไปจากบ้านหลังนี้เริ่มเลือนลาง ธนาร้องไห้ออกมาความทรงจำในคืนนั้นผุดขึ้นมาในหัวอย่างไม่หยุดหย่อนคืนที่เขาบังคับ ให้เธอทำในสิ่งที่เธอไม่ต้องการคำขอร้องที่เขาไม่สนใจและความเจ็บปวดที่เขาเป็นต้นเหตุ
ฉันขอโทษ
เขาร้องเสียงดังน้ำตาอาบแก้มแต่คำพูดนั้นกลับไม่มีความหมายต่อเธออีกแล้ว เธอเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ร่างกายที่เปียกชื้นขยับช้าๆแต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยแรงกดดัน แสงไฟในบ้านกระพริบครั้งสุดท้ายก่อนจะดับลงพร้อมกับเสียงกรีดร้องของเขาที่ดังขึ้นจนขาดหายไป แสงสลัวของเช้าวันใหม่ลอดผ่านหน้าต่างบ้านหลังเล็ก แต่ในบ้านนั้นกลับเงียบสนิทราวกับไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ ธนานอนนิ่งอยู่กลางพื้นห้องดวงตาเบิกโพลงร่างกายเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและรอยช้ำ หัวใจของเขาเต้นแผ่วเบาความหวาดกลัวที่เผชิญมาตลอดทั้งคืนยังคงฝังแน่นในจิตใจ รอบตัวมีแต่ความเงียบงันเสียงของเธอที่เคยก้องอยู่ในหัวหายไปแล้ว ธนากัดฟัน รวบรวมแรงสุดท้ายลุกขึ้นยืนร่างกายของเขาสั่นเทิ้ม แต่เขายังคงก้าวออกไปยังประตูบ้านอย่างไม่ย่อท้อ เขาค่อยๆเปิดประตูแสงแดดอ่อนๆส่องมากระทบดวงตาของเขา ลมเย็นในยามเช้าพัดผ่านใบหน้า ราวกับมันกำลังปลอบโยนเขาจากความทรมานที่เพิ่งผ่านมา
<laughs>
จบแล้ว จบแล้ว
ธนาพึมพำกับตัวเองเสียงของเขาสั่นไหว เขาก้าวออกจากบ้านทอดสายตามองไปยังท้องฟ้าที่ค่อยๆสว่างขึ้น แต่เมื่อเขาหันกลับไปมองบ้านหลังนั้นอีกครั้ง บ้านกลับไม่ได้ดูเหมือนเดิม มันผุพังไปด้วยเถาวัลย์และสนิม ราวกับไม่มีใครอยู่มานานหลายปี ธนาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเขารีบวิ่งออกไปยังถนนใหญ่หวังจะพบผู้คน แต่ถนนว่างเปล่ามีเพียงสายลมที่พัดผ่าน ทิวทัศน์รอบตัวเต็มไปด้วยต้นไม้ที่ยืนต้นตาย เขายกมือขึ้นกุมศีรษะความสับสนครอบงำจิตใจ ทันใดนั้นเองเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นข้างหลัง เขาหันกลับไปแต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่เธอ ชายชราคนหนึ่งในชุดขาวยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของชายชราเต็มไปด้วยความเมตตา แต่ดวงตากลับดูว่างเปล่า
เจ้ากำลังมองหาทางออกอยู่หรือเปล่าพ่อหนุ่ม
ชายชราถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ธนาพยักหน้าน้ำตาคลอเบ้า
ช่วยด้วยครับ ผมอยากออกไปจากที่นี่
ทางออกอยู่ที่ใจเจ้าเอง
ชายชรายิ้มจางๆก่อนจะเอื้อมมือมาสัมผัสที่ไหล่ของเขา ก่อนที่ธนาจะได้ถามอะไรชายชรากลับหายไปต่อหน้าต่อตาราวกับไม่เคยมีตัวตน ธนายืนอยู่ตรงนั้นมองไปยังถนนเบื้องหน้าแต่แล้ว เขาก็เริ่มเห็นภาพเบลอๆของผู้หญิงคนหนึ่งเธอยืนอยู่ไกลๆแต่งชุดที่เปียกชื้น และในอ้อมแขนของเธอมีเด็กทารกที่ไร้ชีวิต เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ธนาทรุดลงกับพื้นหัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด
ไม่ ไม่จริง
เสียงกรีดร้องของเขาดังก้องไปทั่วบริเวณแต่ไม่มีใครได้ยินและไม่มีใครตอบกลับ ในวินาทีนั้นธนารู้แล้วว่าความจริงคืออะไรบ้านหลังนั้น ไม่ได้มีใครอยู่มาเป็นสิบปีเขาไม่ได้ถูกปล่อยตัวเขาถูกขังอยู่ในสถานที่ที่ความทรงจำและความผิดของเขาจะตามหลอกหลอนเขาไปชั่วกัปชั่วกัลป์ และเธอจะยังคงอยู่ตรงนั้นเพื่อรอให้เขาชดใช้ไปตลอดกาล